ก็ขอเจริญสุขและธรรมสวัสดีมายังพุทธศาสนิกชน และเพื่อนพระธรรมทูตทั่วโลก ขณะนี้อยู่ที่วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา เลขที่หนึ่งสามสี่ศูนย์ถนนเลฮิล ซิลเวอร์สปริงแมริแลนด์ เป็นสำนักงานเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา และเป็นวัดแรก ในเขตกรุงวอชิงตันดีซีเป็นวัดที่สองในสหรัฐอเมริกาก็ได้เลยขึ้นมากราบ พระเดชพระคุณหลวงตาพระราชมงคลรังสีหลวงตาชี ประธานสงฆ์วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี ซึ่งวันนี้ท่านก็ได้ให้ธรรมะให้ข้อคิด กับพุทธศาสนิกชนและเพื่อนพระธรรมทูต
สังคมมนุษย์เรานี่มันอยู่ได้เพราะธรรมะ ขาดธรรมะเมื่อไรก็ สังคมก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสังคมต้องอาศัยธรรมะ เป็นเครื่องนำทาง ใช้ธรรมะเป็นเครื่องนำทางสร้างความรัก ใช้พระธรรมเป็นเครื่องจักรสร้างความหวังใช้พระธรรมเป็นแม่แรง สร้างพลัง ทุกความหวัง สำเร็จได้เพราะใช้ธรรมนะ คือธรรมะ มีธรรมะอย่างเดียว มีพระธรรมนำชีวิตพิชิตโลก ไม่ทุกโศกอยู่เหนือโลก ไร้ปัญหา ครองชีวิตอยู่ในโลก ด้วยปัญญา ไร้ปัญหา สงบเย็น เพราะเห็นธรรม สวัสดี
ต้องปฏิบัติ
พวกปฏิบัติกรรมฐานนี่ก็ต้องใช้สติให้มากที่สุด สติเป็นเครื่องนำ สติเป็นเครื่องกัน สติเตสังนิวารณัง สติเป็นเครื่องป้องกัน คือพยายาม ไม่ให้อารมณ์ภายนอกเข้าถึงจิต พยายามรักษาจิตไม่ให้ไปรับอารมณ์ข้างนอก ถ้าทำได้เช่นนี้ การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็ปลอดภัย แล้วก็ไปสู่ จุดหมายปลายทางได้ วันนี้เป็นทูตแห่งพระธรรม นำพระธรรม ไปเผยแผ่ให้โลก ได้รับรู้ แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ ถ้า ธรรมทูตทุกรูป ที่ออกมาปฏิบัติศาสนกิจ ทำได้เช่นนี้ โลกก็จะได้รับพระธรรม ไปนำชีวิตของตนให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต
ธรรมะที่อยากจะฝากญาติโยมในวันนี้ก็คือขอให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงคุณค่าของพระพุทธศาสนา พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งสันติภาพ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีเสรีภาพ เพราะว่าเราต้องการให้มีการฟรีในด้านความรู้สึกในด้านจิตใจ ไม่ให้จิตใจนั้นถูกร้อยรัดด้วยกิเลส เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำจิตใจให้อิสระจากกิเลสเครื่องร้อยรัดก็ต้องไปสู่การปฏิบัติด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นตัวสมาธิเนี่ยก็เรียกว่า mind training อันนี้สำคัญมาก การที่จะทำให้เราเข้าถึงความสุขอันถาวรหรือความสุขอันแท้จริงในชีวิต ซึ่งบางคนบางครั้งเราก็วิ่งตาม materialism หรือในโลกวัตถุนิยมมากเกินไป จนทำให้ลืมในเรื่องของเรื่องของจิตใจคือเรื่องของการพัฒนาจิต ดังนั้นความสุขที่แท้จริงนั้นไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการได้ฝึกหัดขัดเกลาให้กิเลสน้อยใหญ่นั้นเบาบางลงหรือถึงขั้นว่าไม่ให้มีกิเลสในจิตใจเลยก็จะเข้าสู่สภาวะความสะอาดสว่างสงบอย่างถาวรนี่เป็นความสุขอย่างแท้จริงในทางพุทธศาสนา ดังนั้นก็ขอฝากญาติโยมทั้งหลายให้ทุกท่านมั่นคงดำรงมั่นในหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า และน้อมนำเอาธรรมะมาประพฤติปฏิบัติให้มีความสุขได้ในปัจจุบัน ก็ขอธรรมะสวัสดีมายังท่านสาธุชนไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร